สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานเดือนมีนาคมภาพรวมทั้งหมดนะฮะซึ่งผมจะอ่านพลังงานจากโหราศาสตร์นะครับไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะเช่นเดียวกับสร้อย Amethyst โอเค สร้อย Amethyst นะฮะโทษทีไม่ใช่สร้อย Amethyst ละสร้อย Rose Quartz นั่นเอง ตัวนี้นะฮะ Rose Quartz Amethyst นี่หมดไปแล้วนะครับโอเค เป็น Rose Quartz นะฮะโอเค Pre-order ได้นะครับผม Pre-order ได้เรา Pre-order แล้วนะฮะก็ Pre-order กันเข้ามามีแค่10เส้นมีแค่10เส้นนะครับผม โอเคอ่ะ น่าจะเริ่มส่งได้ประมาณเดือนเมษายนนะฮะเพราะฉะนั้นก็ pre-order กันเข้ามานะครับไม่ได้เป็นคนขายสร้อยนะก็เป็นนักโหราศาสตร์ทั่วไปเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้ คือ handmade นะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ ในเรื่องของ การร้อยสร้อยนะแต่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ crystallology นะครับผมเป็นเรื่องของคริสตัลนั่นเองนะฮะว่าไอตัวคริสตัลพวกนี้หรือว่า หินต่างๆอย่างเงี้ยมันมี ผลดีหรือว่าส่งเสริมกับพลังงานจักรวาลยังไงนะคือ ไหนๆเราใช้พลังงานจักรวาลแล้วเราก็ใช้พลังงานไปให้สุดของพลังงานจักรวาลเพื่อให้ได้ผลดีเพื่อให้ได้เป็นประโยชน์ของเรานะอย่างที่ผมบอกแล้วว่า ไม่ได้เน้นเรื่องของพิธีกรรมเพราะผมรู้ว่าเราไม่สามารถ change ปัจจัยเราไม่สามารถเปลี่ยนปัจจัยภายนอกได้อยู่แล้วเราเปลี่ยนได้แค่ปัจจัยภายในของตัวเราที่กระทำต่อจักรวาลนะพลังงานจักรวาลน่ะมันเป็น pattern ของมันอยู่แล้วดาวมันโคจรเป็น pattern ของคุณ ของจักรวาลอยู่แล้ว เขาโคจรยังไงเขาก็ไม่ได้สนใจเรามันก็เหมือนกับว่าฝนมันจะตกตรงเนี้ยหรือหิมะมันจะตกตรงนี้หรือแดดมันจะร้อนตรงเนี้ยคุณเองไปปรับอะไรไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม คุณเอง ไอ้ถ้าพิธีกรรมอะไรพวกนั้นเนี่ยปรับเปลี่ยนวงโคจรของดวงดาวไม่ได้นะอิทธิพลที่เกิดจากโหราศาสตร์เนี่ยก็ไม่ได้สามารถเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้มันก็เหมือนกับคุณโต้คลื่นอ่ะคุณเองจะปล่อยให้คลื่นซัดคุณหรือคุณเองจะ อ่านลูกคลื่นออกรู้ว่าลูกคลื่นมายังไงแล้วใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมนั่นคือประโยชน์นะ เพราะฉะนั้นดูช่องผมเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่คุณเองจะได้รู้ว่าลูกคลื่นไหนเข้ามาลูกคลื่นของความรักเข้ามาแล้วคุณจะได้ใช้ประโยชน์ลูกคลื่นของการเงินเข้ามาคุณก็จะได้ใช้ประโยชน์กับมันหรือว่าช่วงไหนควรจะถอยควรไหนควรจะบุกในสถานการณ์นั้นนะฮะ อารมณ์เหมือนกับรู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งนั่นเองนะฮะโอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ ตัว โหราศาสตร์ก่อนละกันนะครับ โหราศาสตร์นะครับมา โหราศาสตร์วันนี้ผมจะพูดถึงโหราศาสตร์ใน เกณฑ์เดียวนะฮะ สั้นๆตรงนี้ครับผมในวันที่ วันที่ 25 ประมาณปลายเดือนมีนาแล้วนะฮะ25 มีนานะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ ที่ใดของโลกก็แล้ว แต่นะ25 มีนา ให้ ระลึกถึง transit ครั้งสำคัญของเดือนมีนานะฮะ เดือนมีนา transit ครั้งสำคัญนี้คือ เขาเรียก Lunar Eclipse in Libra นะครับผม Lunar Eclipse in Libra ก็คือจันทรุปราคาในราศีตุลนั่นเองนะฮะคราวนี้อิทธิพลคืออะไรนะครับผมอ่ะ ตัว สถานการณ์นี้มันจะ trigger มันจะ trigger หรือมันจะกระตุ้นเรื่องอะไรครับมันจะพอดีไอตัว Lunar Eclipse เนี่ยนะขออ่านบทความตรงนี้นะขอบคุณบทความจากCollective World นะครับผมเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า the lunar eclipse in late March falls on the south node at 5 degrees of Libra ก็คือเขาบอกว่าไอตัวจันทรุปราคานี้ ในช่วงวันที่ 25 นะช่วงวีคสุดท้ายของเดือนมีนาเนี่ยเกิดขึ้นที่ราศีตุลต่อ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันกระทบต่อ South Node South Node คืออะไร South Node เนี่ย ในชื่อที่เราจะรู้จักกันหรือชื่อที่ผมชอบพูดบ่อยๆ South Node ก็คือดาวเกตนะฮะหรือ K2 นั่นเอง ซึ่งดาวเกตเนี่ยหมายถึง closing cycle คือคุณเองจะต้องทำอะไรบางอย่างให้จบสิ้นคราวนี้มันจะดึงพลังงานอะไรจักรวาลอะไรบ้างนะฮะสำหรับตัว South Node ตรงนี้เขาบอกว่า draw forth longing and desire for harmony and balance คราวนี้เนี่ย ในราศีตุลนะครับผมสมมุติว่าใครที่อยู่ราศีตุลเนี่ยตัวคุณเองได้รับผลเต็มๆอยู่แล้วเพราะว่าตัว South Node เกิดขึ้นที่เรือนที่1ของคุณนะครับผมและแต่ละราศีก็ได้รับอิทธิพลแตกต่างกันไปนะฮะเดี๋ยวผมจะไปพูดในรายละเอียดทีหลังนะครับผมแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ South Node อยู่ใน ราศีตุลเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณเองจะต้อง เขาเรียกว่าอะไร ตั้งคำถามในสิ่งที่มันไม่สมดุลเพราะว่าราศีตุลก็คือตาชั่ง balance ใช่ไหมตั้งคำถามแล้วก็ ทำในสิ่งที่ตัวคุณเองต้องการแล้วทำในสิ่งที่ คนรอบข้างต้องการคือเหมือนกับชั่งน้ำหนักว่าไอ้สองสิ่งนี้เนี่ยตัวคุณเองจะเอามาผสมผสานยังไงเป็นโจทย์ที่ยากเหมือนกันสำหรับในเดือนของมีนานะฮะเพราะฉะนั้นเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองเปรียบเทียบความต้องการของตัวคุณเองนะฮะกับความต้องการของคนรอบข้างและเอามา merge กันเอามา เขาเรียกอะไรเอามา ผสมผสานกันนะครับ ซึ่งมันจะมีโอกาสในการที่ตัวคุณเองอาจจะเจอนะพอพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะเจอคนรักเก่าของคุณนะฮะหรือว่าแก้ไขความสัมพันธ์ที่ยังคาราคาซังระหว่างตัวคุณกับเรื่องที่ยังไม่เสร็จสิ้นอาจจะเป็นความสัมพันธ์ครั้งเก่า ของคุณหรือเป็นเรื่องของงานของคุณโปรเจกต์ของคุณที่ยังทำไม่เสร็จที่ยังพอกหางหมูอยู่เนี่ยในส่วนนี้ก็ควรจะต้องรีบทำแล้วทำให้เสร็จนะครับผมเพราะว่า หลังจากถ้าเกิด ไอ้ช่วงเวลานี้ผ่านไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าปัญหามันจะเริ่มเขาเรียกพอกหางหมูไปเรื่อยๆแล้วก็จะทำหาไม่จบไม่เสร็จไม่สิ้นตรงนั้นนั่นเองนะฮะ ซึ่งไอ้ตัว South Node เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่มันเหมือนกับเขาบอกว่าอะไร South Node is likely to reopen world wounded and trigger unhealed part ไอ้ South Node หรือไอ้ตัว K2 เนี่ย สิ่งที่มันจะทำก็คือมันจะไป trigger หรือมันไปเปิดแผล สมมติว่าถ้าเกิดมันยังมีปัญหาอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะไปจิ้มมันก็จะไปเปิดแผลให้เกิดขึ้นมาแล้วตัวคุณเองก็จะรู้สึก suffer เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเรารู้ว่าวันที่ 25 มีนาเนี่ยสิ่งนี้จะเกิดเราก็จะต้อง แก้มันก่อนเราจะต้องดูซิ ความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไงปัญหาที่ยังคาราคาซังกับคู่ของเราเป็นยังไงควรจะต้องตัดจบให้เสร็จก่อนวันที่ 25 นั่นเองนะครับโอเคไหม คราวนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เวลาเป็น Lunar Eclipse หรือจันทรุปราคาก็คือมีแสงจันทร์อยู่เสร็จแล้วมันมืดลงมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าสิ่งที่ แจ้งหรือสิ่งที่ส่องสว่างหรือสถานการณ์ที่เห็นอยู่เนี่ยมันจะดับลงมันจะมอดลงมันจะสิ้นลงเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอะไร And the nature of lunar eclipses is to illuminate the darkness, reveal uncomfortable truth นะผมบอกแล้วว่าพอเป็นลักษณะนี้มันเหมือนกับ มันจะไปฉายแสง ในส่วนที่ ไม่สบายหรือเป็นส่วนที่มีปัญหาอยู่ ที่เป็นความจริง uncomfortable truth ให้มันโผล่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นใครที่ประมาณว่าซุกไว้ใต้พรมหรือว่ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อนนะผมรู้สึกว่าในช่วงเวลาเนี้ยนะฮะในช่วงเวลาที่พอเราดูกันก่อนนะสำหรับใครที่มาดูหลังวันที่ 25 เนี่ยถือว่า <laughs> โชคไม่ดีนะฮะเพราะว่าคลิปนี้ผมคงจะเอาออกไปก่อนต้นเดือนอยู่แล้วนะครับผมเดือนมีนาคนมีเวลาเตรียมตัวที่จะแก้ไขปัญหาเยอะมากๆเพราะฉะนั้น ผมหวังว่าตัวคุณเองเนี่ย ในเดือนมีนาเนี่ยจะได้เข้าไป ตรวจสอบไปดูซิว่าในความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาอะไรแล้วแก้ไขมันตรงนั้นนะฮะก่อนที่วันที่ 25 ไอตัว Lunar Eclipses เนี่ยจะเข้าไป activate เข้าไปกระตุ้นเข้าไปให้ปัญหามันโผล่ขึ้นมาแล้ว รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกเจ็บปวดในลักษณะนั้นนะครับผมโอเคไหม โอเค นั่นก็คือในส่วนของโหราศาสตร์นะฮะ Lunar Eclipses in Libra on March 25 นะครับผม March 25 โอเค อ่ะ ปุ๊บ ต่อไป เดี๋ยวเราไปต่อกันOracle ก่อนนะครับของแต่ละราศีนะ Oracle แล้วก็Tarot นะโอเคนะ ชาวราศีธนูนะฮะเราเริ่มกันที่ Oracle Starseed Oracle นะครับมา ชาวราศีธนูคุณได้ you got the love นะฮะ you got the love you got the love โอเคเขาบอกว่า Hydarian energy codependency boundary you got the love เป็นสถานการณ์ที่ในช่วงเดือนนี้นะฮะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองจะเจอพลังงานที่เป็นพลังงาน2ก้อนยึดติดเข้าหากันเป็นพลังงานเรื่องของความสัมพันธ์เป็นเรื่องของ codependencies คือการพึ่งพากันและกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันและกันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะในสถานการณ์นี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์จริงๆหรือเปล่าผมรู้สึกว่า you got the love คุณมี อีกครึ่งหนึ่งที่คุณเองจะต้องค้นหาหรือตัวคุณเองมีอีกครึ่งหนึ่งที่รออะไรบางอย่างจากตัวคุณอยู่นะครับ codependency เป็นสถานการณ์ที่ go if you want to go fast go alone if you want to go far go together คือเป็นสถานการณ์ที่ if you want to go far ถ้าคุณต้องการไปให้ไกล ก้าวหน้าไปให้ไกลนะครับ คุณจะต้องไป together คุณจะต้องไปด้วยกัน คุณมี companion คุณมีคู่หู คุณมีคู่ของคุณอยู่นะครับผมแล้วจะต้องพึ่งพากันและกัน ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณไปเดี่ยวเนี่ยคุณเองจะเหมือนกับตอนนี้นะ สมมติว่าคุณทำอะไรคนเดียวมันเหมือนกับประสิทธิภาพไม่ใช่ 100% ประสิทธิภาพมันแค่ 50% คุณเองจะต้องพึ่งพาอีก 50% ของอีกคนหนึ่ง และในขณะเดียวกันที่อีก 50% คนคนนั้นเนี่ยก็ต้องพึ่งพาอีกครึ่งหนึ่งของคุณเช่นเดียวกัน เหมือนกับ คุณเองมีเพื่อนเพื่อนก็ได้เพื่อนฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายบุญ คุณเองเป็นฝ่ายบู๊หรือฝ่ายคุณเป็นฝ่ายบุญอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายบู๊สลับกันคือต้องใช้ เขาเรียกจุดดีจุดเด่นจุดเด่นจุดเด่น <laughs> จุดเด่นจุดด้อยของแต่ละคนแตกต่างกันนะฮะต้องหาคนที่ไม่ใช่จุดเด่นเหมือนกับเราด้วยต้องหาจุดเด่นที่สลับกับเรานะครับเพื่อให้ได้ประโยชน์ในสถานการณ์นี้นะ แล้วมันเรื่องอะไรแต่ผมมองนะผมมองว่ามันน่าจะเรื่องของความสัมพันธ์นะครับแต่อาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้เดี๋ยวเราไปดูกัน TAROT นะฮะมา The Star ฮะ The Star เป็นภาพรวมนะไม่ได้ เฉพาะเจาะจงในเรื่องใดเรื่องหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของ The Star You Got the Love เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองต้องคัดเลือกคนที่อยู่รอบๆตัวคุณใหม่แหละผมรู้สึกว่าคนที่อยู่เดิมของคุณเนี่ยอาจจะยังไม่แมทช์ขนาดนั้นเขาบอกว่าอะไรมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่หมอคะคนนี้แมทช์นะ คนนี้คือคู่หนูหนูรู้สึก happy มากอะไรอย่างนี้แต่ว่าอาจจะกลายเป็นสถานการณ์ที่คุณเองอุ้มความสัมพันธ์นี้อยู่หรือเขาอุ้มความสัมพันธ์นี้อยู่คำว่าอุ้มความสัมพันธ์นี้หมายความว่าไงหมายถึงตัวคุณเองอาจจะทุ่มเทให้กับคนคนนี้ มากกว่า ที่คนคนนี้เขาจะตอบแทนอะไรคุณหรือในลักษณะกลับกันก็คือเขา โอบอุ้มคุณอยู่หรือทำอะไรให้ตัวคุณมากกว่าที่ตัวคุณเองจะทำอะไรให้เขาในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่า codependencies คือเหมือนกับคุณเองจะต้องหาคนที่เหมือนกับ แมทช์กับคุณน่ะ เหมือนถ้าผมจะยกตัวอย่างให้มันเห็นชัดๆหน่อยก็เหมือนกับไปกินร้านอาหาร เรากินอันนั้นที่เขาไม่กินแล้วเขาก็กินอันนั้นที่เราไม่กินก็เหมือนสลับกันกินมันก็จะได้ประโยชน์นะทุกคนคือได้กินของชอบไม่ใช่ว่าเรากินอันนั้นเราชอบกินอันนั้นเขาก็ชอบกินอันนั้นไปด้วยนะฮะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีก็ตามแต่ว่ามันเหมือนกับ ชอบอะไรเหมือนกันมันแย่งกัน มันชอบอะไรเหมือนกันเนี่ยมันเหมือนแย่งกันไงมันเหมือนกับคุณเองจะต้องไปไฟจูนคนที่เหมือนกับเป็นแมกเนตเป็นพลังงานแม่เหล็กก็คือ สลับขั้ว ถึงจะดูดกันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ ขั้วเดียวกันผลักกันในลักษณะนั้นเนาะ <laughs> อ่ะ โอเค และนั่นคือพลังงานที่ผมเอาฝากในสำหรับ คลิปนี้นะครับผม ต้องการปรึกษาส่วนตัว add ไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะ แล้วก็ ถ้าใครต้องการ pre-order นะครับผมเปิดรับ pre-order เรียบร้อยแล้วนะสำหรับสร้อยRose Quartz นะครับผมก็ ติดต่อ ไลน์ MORPONG 999 สมัครสมาชิกเพื่อเข้าถึงคอนเทนต์ก่อนใครนะครับผมสมาชิกโกทั่วไปสมาชิก Platinum จะเข้าถึงในเรื่องของการลงทุนนะฮะแนะนำเฉพาะคนที่ต้องการลงทุนนะครับอันนี้ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวครับ